เอริค เทน ฮาก นายใหญ่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด บอกเหตุผลที่ปีศาจแดง ไม่อาจเล่นระบบเดียวกับ อาแจ็กซ์ ที่ตัวเขาเคยประสบความสำเร็จมา วิกฤตที่สโมสรฟุตบอล แมนยูไนเต็ด กำลังเผชิญหน้าในฟอร์มการเล่นที่ต่างไปจากสไตล์เก่าของโค้ชที่อาแจ็กซ์ ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาเคยอยู่ก่อนหน้านี้ เอริค เทน ฮาก มีความเชื่อว่าการเล่นฟุตบอลขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของนักเตะที่มีอยู่ในทีม ซึ่งในการพัฒนาการเล่นฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้เน้นการควบคุมเกม หรือการรุกกดดันต่อเนื่องเหมือนกับที่เขาทำได้ในอาแจ็กซ์ แต่เขามองว่าการเล่นฟุตบอลแบบไดเรกนั้นสอดคล้องกับนักเตะที่เขามีอยู่ในสโมสรนี้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่านายใหญ่ยูไนเต็ดจะมีความเชื่อมั่นในการที่เขากำลังพัฒนาทีมไป แต่ดูเหมือนว่าเขายังต้องเผชิญกับความวิพากษ์วิจารณ์และความคาดหวังสูงจากแฟนบอลและสื่อต่อไป การเปลี่ยนแปลงนี้อาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวและความท้าทายที่ต้องเผชิญหน้าก็อาจยาวนาน แต่ศักยภาพเขาในการนำทีมฟุตบอลสู่ความสำเร็จเป็นสิ่งที่ไม่ควรถูกมองข้าม